Toyota Ln106 นะครับ ติดตั้งเกจวัด Defi 248ST นะครับ เซต6ตัว งานติดตั้งห้องเครื่องเหมือนเดิมครับอะแดปเตอร์น้ำพร้อมด้วยเข็มขัดอย่างดีนะฮะ เก็บสายด้วยกระดูกงูทุกจุดครับ คันนี้เก็บสายไฟมาแล้ววางเครื่อง 1KD Toyota Vigo นะฮะ เนี่ยห้องเครื่องโล่งๆ 248 ST หน้ามืดสนิทนะฮะ เหมือนเดิมทุกๆคัน ใช้งานได้จริงๆครบๆครับ วัดรอบขึ้นเนียนๆเลย เทอร์โบ 3 บาร์รองรับ boost ได้ 40 ปอนด์ครับ รีโมท 3 ปุ่ม แบบเดียวของแท้นะฮะ มีระบบ dimmer ครับ กลางวันกลางคืนเปิดปิดไฟนะฮะ เนียนๆไปครับ คันนี้ติดตั้งนอกสถานที่นะครับ อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจร้านเรา จบไปคันนัสอะไหล่ซิ่งจัดให้